สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ ไปกันที่ศึกฟินแลนด์ไวเคาส์ลีกานะครับเป็นเกมคู่บิ๊กแมตช์ครับอินเตอร์ตูคูพบคูพีเอสเริ่มเตะเวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับ นี่คือสองทีมที่ปีนี้มีลุ้นแชมป์ด้วยกันทั้งคู่นะครับตอนนี้นะครับเจ้าถิ่นอินเตอร์ตูคูเนี่ยผลงานแผ่วลงมานะครับรูดลงมาอยู่อันดับสามของตารางนะครับจากการแข่งไปแล้วสิบแปดเกมเนี่ยปรากฏว่าเก็บไปสามสิบเอ็ดคะแนนนะครับแบ่งเป็นการชนะเก้าเสมอสี่และแพ้ห้านะครับ ซึ่งหกเกมหลังสุดเนี่ยชนะเกมเดียวนะครับ ทำให้พวกเขาอันดับค่อยๆรูดลงมานะครับและชัยชนะเกิดขึ้นในเกมล่าสุดนั่นเองฮะถือว่าปลดล็อกได้สำเร็จครับก่อนหน้านั้นห้านัดไม่ชนะใครนะครับเป็นการเสมอกับแพ้สลับกันมาเรื่อยๆ ส่วนเกมล่าสุดนะครับได้เปิดบ้านถล่มลาติไปสามต่อศูนย์ ส่วนทางด้านคู่แข่งของอินเตอร์ตูคูในวันนี้คือจ่าฝูงเลยนะครับ คูพีเอส ปีนี้ร้อนแรงจริงๆนะครับ สิบแปดเกมที่ผ่านมาเนี่ยแพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือเป็นชนะสิบสองและเสมอห้าเกมนะครับ เสียคู่แพ้ประตูให้คู่แข่งแค่สิบหกลูกเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเกมรับค่อนข้างจะเหนียวแน่นเลยทีเดียวและยิงไปถึงสามสิบห้าประตูนะครับ หกเกมหลังสุดนี่สะดุดเสมอเกมเดียวที่เหลือชนะหมดเลยนะครับเกมที่เสมอเนี่ยคือเกมที่พวกเขาเปิดบ้านเสมอ อี เอส หนึ่งต่อหนึ่งฮะจริงๆแล้วเป็นรูปเกมที่ทาง คู พี เอส ไล่บุกอยู่ข้างเดียวเลยนะครับแต่ว่าไม่สามารถจะซัดประตูชัยได้นะครับส่วนเกมล่าสุดนี่เอาชนะ เอช ไอ เอฟ เค แบบดุเดือดครับสามประตูต่อสองช่วงหลังนี่จะเหมือนจะมีปัญหาเรื่องเกมรับนะครับสำหรับ คู พี เอส เสียประตูมาสองเกมติดต่อกันแล้วนะครับวันนี้ต้องออกไปเยือนทางด้านอินเตอร์ตูคูครับซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าอินเตอร์ตูคูเนี่ยเป็นยักษ์ใหญ่ของลีกนะครับแล้วก็เล่นเกมในบ้านเนี่ย เป็นทีมที่ตอนนี้เล่นในบ้านได้ดีที่สุดในลีกเลยนะครับเก้าเกมที่ผ่านมาชนะไปถึงเจ็ดเกมนะครับเก็บไปถึงยี่สิบสองคะแนนนะฮะหากได้เฝ้าถิ่นอย่างไรก็ตามครับทางด้านของ คู พี เอส เองก็ไม่ธรรมดานะครับออกนอกบ้านฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยถือว่าถูกมองว่าสูสีกันพอสมควรเลยนะครับประเมินจากปัจจัยต่างๆและเห็นได้ชัดนะครับว่าจุดแรกเลยคือเรื่องของจุดแข็งนะครับอินเตอร์คูเนี่ยเก่งในบ้านอย่างไรก็ตามครับ คู พี เอส เป็นบอลที่ค่อนข้างจะคงเส้นคงวาครับดูแล้วเกมนี้ไปสู้ได้แน่นอนครับเจ้าถิ่นไม่ได้เหนือกว่าครับ เมื่อมองจากจุดนี้นะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าอินเตอร์คูจะเป็นฝ่ายที่พยายามจะรุกเข้าใส่นะครับเพราะว่าแต้มพวกเขาเนี่ยจำเป็นต้องเก็บสามแต้มให้ได้ไฟบังคับเลยนะครับไม่งั้นจะโดนทิ้งห่างไปกว่านี้นะครับตอนนี้ห่างถึงสิบแต้มกับจ่าฝูงแต่ยิ่งบุกอาจจะโดนยิ่งเกมโต้กลับของทางด้าน คู พี เอส อันตรายจริงๆครับนี่คือทีมที่เพิ่งไปต่อกรกับทางด้าน ซี เอฟ อาร์ ครูดมาได้แบบสนุกนะฮะในรายการยูโรปาลีกครับดูแล้วมาตรฐานยังยังมีเหลื่อมๆกันอยู่นะยังมองว่า คู พี เอส เนี่ยดีกว่าอินเตอร์ตูคูในปีนี้นะครับเชื่อว่าเกมนี้ไม่แพ้ครับ อย่างน้อยๆเสมอได้ฮะโอกาสชนะเปิดกว้างเหมือนกันนะครับฟันธงอินเตอร์ตูคูแพ้ คู พี เอส หนึ่งประตูต่อสอง ไปต่อที่คู่ที่สองนะครับเป็นเกมระหว่าง เอส เจ เค ไซนาโจเอ็น พบกับ เอช เจ เค เฮลซิงกิเริ่มเตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เจ้าถิ่นนะครับทางด้านของ เอส เจ เค ไซนาโจเอ็น นะครับพวกเขาเป็นทีมอันดับแปดของตารางนะครับฤดูกาลนี้ผลงานไม่ค่อยดีนักนะครับอยู่ครึ่งล่างตารางหลังหวดไปสิบเจ็ดเกมปรากฏว่าชนะหกแพ้หกเสมอห้านะครับ ยิงสิบเก้าเสียสิบเก้านะครับอย่างไรก็ตามครับหากโฟกัสเฉพาะในช่วงหกเกมหลังสุด พวกเขามีสถิติเป็นรองแค่จ่าฝูงอย่าง คู พี เอส ทีมเดียวเท่านั้นนะครับ ช่วงหลังเนี่ย เอส เจ เค ยกระดับเกมรุกขึ้นมาได้อย่างน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับหกเกมหลังสุดอย่างที่เรียนครับหลุดแพ้ไปเกมเดียวส่วนอีกห้าเกมชนะรวดนะครับ เกมล่าสุดนะครับพวกเขาเพิ่งจะเอาชนะทางด้านของ เอช ไอ เอฟ เค มาได้นะครับสามประตูต่อสองถึงแม้เกมรับจะมีปัญหานะครับแต่เกมรุกตอนนี้กำลังเข้าฝักเลยทีเดียวซึ่งวันนี้จะเปิดบ้านรับมือกับ ทีมอย่าง เอช เจ เค เฮลซิงกินี่คือยักษ์ใหญ่ของลีกเลยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเฮลซิงกิอยู่อันดับสองของตารางนะครับเป็นรองจ่าฝูงวันนี้จำเป็นต้องเก็บสามคะแนนเพื่อทำแต้มไล่จี้จ่าฝูงอย่าง คู พี เอส ที่ มีแต้มอยู่เหนือเขาอยู่สามคะแนนนะครับแต่ก็ดูแล้วคงไม่ใช่งานง่ายของเฮลซิงกิซะทีเดียวนะครับ ผลงานของ เอช เจ เค เฮลซิงกิเนี่ยก็ถือว่ายังพอไปได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีสะดุดบ้างประปรายนะครับหกนัดหลังสุดเนี่ย ชนะครึ่งหนึ่งนะคือชนะสามเกมอีกสามเกมเป็นเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับ สามเกมหลังสุดเนี่ยเป็นการเสมอกับฮอนก้าศูนย์ศูนย์นะครับในเกมเยือนจากนั้นเปิดบ้านเสมอ ที พี เอส แบบน่าผิดหวังนะเป็นรองบ๊วยนะครับสองต่อสองเกมล่าสุดนี้ปลดล็อกได้นะครับเอาชนะทีมบ๊วยโร พี เอส สี่ประตูต่อศูนย์เห็นได้ชัดนะครับว่ามีจังหวะที่ฟอร์มแผ่วลงไปนะครับสำหรับ เอช เจ เค เฮลซิงกิซึ่งวันนี้จะมาเยือนทางด้านของเซนาโจเอ็นซึ่งเซนาโจเอ็นนะครับ พวกเขาเป็นทีมที่ชอบล้มยักษ์ทีมหนึ่งเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็มีเกมที่ เปิดบ้านสอยอินเตอร์ตูคูมาแล้วด้วยนะครับดูแล้วเกมนี้คงสู้ตายครับสำหรับเจ้าถิ่น ก่อนเกมจะเริ่มขึ้น เอช เจ เค เฮลซิงกิถูกมองว่าเหนือกว่าเยอะเลยนะครับดูแล้วไม่ง่ายเลยครับเกมนี้มีโอกาสพลิกล็อกสูงเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากเจ้าบ้านกำลังคึกและตอนนี้พวกเขาค่อนข้างมั่นใจในเกมเกมรุกทีเดียวนะครับส่วนเฮลซิงกิฟอร์ม drop ลงไปเยอะครับดูแล้วเกมนี้โอกาสเสมอมีครับฟันธง เอช เจ เค ไซนาโจเอ็นเสมอ เอช เจ เค เฮลซิงกิสองประตูต่อสอง